Mission to the Moon Podcast brought to you by ใหม่ สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องอาหารนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ตอนนี้เนี่ยเรา มี แนวโน้มด้านอาหารที่น่าสนใจมากในโลกนี้นะครับ เรามี plant based ที่กำลังเติบโตมากนะครับ เรามี อาหารที่เป็นแบบ เอ่อ lab grown based ก็มีนะฮะไปทำเนื้อวัวอะไรแบบนี้จากใน lab นะฮะ ไม่ไม่ใช่ plant based เพราะว่าเอามาจากเซลล์ของสัตว์เองเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็เรามีเรื่องของแมลงที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับตัวแทนของโปรตีนในแมลงนั่นเอง คือยุคปัจจุบันเนี่ยคนก็ให้ความสนใจกับเรื่องสุขภาพมากขึ้นจริงๆนะครับจริงๆมันมีหลายสาเหตุนะฮะหลายคนอาจจะ รู้สึกว่ามันเป็นเทรนด์ด้วยส่วนหนึ่งแต่จริงๆเทรนด์นั้นนะมันมาจาก สาเหตุหลักอันหนึ่งก็คือว่าคนมีเงินเยอะขึ้นนะฮะพูดง่ายๆคือคนรวยขึ้นนั่นเองพอคนมีเงินเยอะขึ้นเนี่ยเรื่องสุขภาพจะเป็นหนึ่งสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจเพราะว่าต้องยอมรับจริงๆว่าสุขภาพเนี่ย มันมีราคาที่ต้องจ่ายอยู่เหมือนกันนะครับการจะมีสุขภาพที่ดีเนี่ยมันก็มีต้นทุนนะอาจจะเป็นต้นทุนในรูปแบบของเงินหรือจะเป็นต้นทุนในรูปแบบของเวลาก็ได้นะครับ อาหารก็เป็นหนึ่งส่วนใหญ่มากๆนะฮะในไลฟ์สไตล์ของเราที่จะทำให้เราสุขภาพดีหรือไม่นะครับอาหาร การนอนแล้วก็ไลฟ์สไตล์เนาะสามอย่างนี้ที่สำคัญนะครับ ทีนี้เนี่ยเรื่องของอาหารเนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่าคนเราเนี่ยก็มีวิวัฒนาการด้านการกินที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามยุคตามสมัยตามองค์ความรู้ตามความเชื่อนะครับของคนในช่วงนั้นแล้วกัน ถ้าเราย้อนหลังกลับไปสักสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย เรื่องของอาหารสุขภาพยังไม่ค่อยได้เป็นการพูดถึงสักเท่าไหร่นะครับข้าวกล้องนี่สมัยก่อนคน ไม่ค่อยกินกันนะฮะ คือสมัยก่อนนี่คือนานๆเลยนะสัก สามถึงสี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย มันไม่ค่อยอร่อยอะครับคนจะรู้สึกว่ามันไม่อร่อยนะ เอ่อ แต่ว่าในยุคหลังเนี่ยก็แน่นอนนะเราก็อย่างที่เราเห็นว่าคนก็กินข้าวกล้องกันเยอะขึ้นเยอะมากแม้ว่าจะยังสู้ข้าวขาวขัดสีไม่ได้นะครับแต่ก็ตลาดก็ใหญ่ขึ้นเยอะเมื่อเทียบกับสมัยก่อนนะครับคำว่าออร์แกนิกก็ เริ่มเป็นที่ให้ราคามากขึ้นในยุคนี้นะครับ เอาล่ะกลับมาที่เรื่องแมลงของเราในวันนี้นะครับคืออยากจะชวนคุยเพราะว่าผมรู้สึกว่าตลาดนี้น่าสนใจแล้วก็ประเทศไทยเองเนี่ยสำหรับแมลงก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องอะไรที่แปลกประหลาดอะไรนะครับเราไปเดินตามสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะตั้งแต่ถนนข้าวสารนะครับหรือว่าไปถนนคนเดินของจังหวัดต่างๆหรือแม้แต่ร้านสะดวกซื้อร้านสะดวกซื้อเองก็มีแมลงทอดที่ผ่านขั้นตอนเนี่ยมาขายนะครับ แต่มันก็จะมีคนจำนวนเยอะเลยแหละที่ยังแบบรู้สึกแบบอืมยังมีความอีอยู่นิดนึงนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยและประเทศอื่นๆในทวีปเอเชียเนี่ยเราบริโภคแมลงเป็นตัวๆแบบนี้นะฮะ คือเห็นเป็นตัวเลยนะว่าเป็นแมลงอะไรเนี่ยอย่างแพร่หลายอยู่แล้ว ที่น่าสนใจมันคือตรงนี้ฮะตลาดใหญ่ตอนนี้ก็คือตลาดฟากตะวันตกเนี่ยก็เริ่มมีการบริโภคแมลงมากขึ้นนะครับเริ่มเป็นที่นิยม จนมีการคาดการณ์ว่าภายในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยตลาดของ การ ขายแมลงที่กินได้ทั่วโลกเนี่ยจะสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแน่นอนไม่ได้เป็นตัวเลขที่เยอะมากแต่ว่ามันมีการเจริญเติบโตที่น่าสนใจนะครับ ในประเทศไทยเองเนี่ยเรามีฟาร์มแมลงที่เป็นระดับสากลอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับเข้าใจว่ามีอยู่หลายที่เลยทีเดียวนะฮะคำว่าระดับสากลก็คือเขาเลี้ยงแมลงเนี่ยในระบบปิดนะครับแล้วก็ส่งออกนะฮะอาจจะส่วนใหญ่ที่ส่งออกเท่าที่ผมเคยคุยนะครับเขาจะเอาแมลงเนี่ยไปบด ก่อนแล้วก็เป็นพอมันเป็นโปรตีนผงปุ๊บเนี่ยนะฮะคราวนี้มันไปผสมในอะไรก็ได้โปรตีนบาร์นะครับใน พวกไอ้ power shake นะฮะ ในโอ้ทำได้เยอะมากเลยอ่ะคือพอมันกลายเป็นผงปุ๊บคราวนี้มันก็ง่ายมากแล้วในการไป process ต่อนะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าใครบนโลกนี้บ้าง ที่กินแมลง นะครับ มาร์ตินอาร์มสตรองเนี่ยเขาเป็นนักข่าวของเว็บไซต์ Statista บอกว่า ถ้าคุณเคยไปที่เท็กซัสนะคุณจะเห็นร้านอาหารที่คนนิยมเมนูตั๊กแตนทอดเสิร์ฟกับกัวกาโมเล่ตอร์ติยาแล้วก็ซาลซ่านะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ฟังดูแย่มากนักนะฮะก็เป็นอาหารแบบเม็กซิกันประเภทหนึ่งนะครับ วัฒนธรรมบริโภคแมลงเนี่ยเป็นเรื่องปกติในอเมริกาใต้แล้วก็อเมริกากลางด้วยเนี่ยนะฮะอย่างในเม็กซิโกในโคลอมเบียเนี่ย ก็มีการบริโภคแมลงกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเม็กซิโกติดกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีคนที่เรียกว่าเป็นเชื้อสายเม็กซิกันเนี่ยเยอะมากนะครับก็เพราะฉะนั้นอาหารเม็กซิกันในสหรัฐเนี่ยมีเยอะมากร้านเยอะมากแล้วก็มีเมนูที่เริ่มใส่เมนูเป็นที่เป็นแมลงเข้ามาด้วยนะฮะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับส่วนทางทวีปเอเชียเนี่ยก็มี ยี่สิบเก้า ประเทศนะฮะ ที่บริโภคแมลงแต่ว่าตลาดแมลงกินได้เนี่ยจะเติบโตเป็นพิเศษในจีนนะครับ โดยปกติเนี่ยตามธรรมเนียมของชาวจีนการรับประทานแมลงหรือว่าเอามาเป็นส่วนผสมของยาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ทั่วไปอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยความนิยมพุ่งขึ้นไปอีกเมื่อร้านอาหารแล้วก็โรงแรมต่างๆเนี่ยหันมาเสิร์ฟเมนูแมลงกินได้นะครับ ทวีปยุโรปก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับอาจจะนิยมน้อยกว่าทวีปอื่นๆนะครับแต่ว่าในประเทศอย่างอังกฤษเนี่ยก็มีแบรนด์ดังอย่าง Eat Grub นะฮะออกมาสนับสนุนการกินแมลงโดยแบรนด์นี้เนี่ยจำหน่ายทั้งแมลงทอดสำหรับทานเล่นแล้วก็แมลงที่แปรรูปเป็นผงแล้วนะฮะพอแปรรูปเป็นผงอย่างที่บอกนะฮะ ความน่ากลัวของมันสำหรับบางคนนะฮะก็จะน้อยลงเอาไปแทนแป้งทำขนมปังพิซซ่าพาสต้าโรยเพิ่มโปรตีนหรือว่า อยู่ในส่วนของโปรตีนเชคต่างๆพวกนี้ก็ได้นะครับ แม้ว่ายังเป็นที่นิยมเป็นบางพื้นที่แล้วก็อยู่กับวัฒนธรรมเนี่ยนะฮะขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมของพื้นที่นั้นๆแต่ว่าแนวโน้มการเติบโตของตลาดแมลงกินได้เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในอนาคตเพราะว่ามนุษย์ต้องการแหล่งโปรตีนมากขึ้นถ้าเราไปดู คำแนะนำด้านการกินในยุคใหม่ๆเนี่ยเราจะเห็นว่า มันค่อนข้างจะเอนเอียงไปทาง high protein diet ก็คือมีมีการใส่โปรตีนเข้าไปในในการกินมากขึ้นไม่ว่าโปรตีนนั้นจะมาจากพืชหรือว่าจากสัตว์ก็ตาม นะครับแล้วก็แมลงเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของเทรนด์นี้เหมือนกันนะฮะ เรื่องหนึ่งคือจำนวนประชากร นะครับ ยู เอ็น บอกว่าภายใน สองพันห้าสิบ เนี่ยประชากรโลกจะมี เก้าพัน ล้านคนนะครับ แล้วก็ตัวเลขอาจจะไม่ได้เพิ่มเยอะแต่ว่าความต้องการอาหารจะเพิ่มเยอะ เพราะฉะนั้นหากจะรองรับคนจำนวนนี้ได้เนี่ยการผลิตอาหารต้องเพิ่มขึ้นมากเป็นสองเท่าเลยนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะทำฟาร์มปศุสัตว์และประมงเพิ่มขึ้นได้เยอะขนาดนั้นมันไม่ใช่ทางออกที่ยั่งยืนเพราะการทำพวกนั้นเนี่ยมันกระทบต่อเรื่องของโลกร้อนมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมีความจริงข้อหนึ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญมากก็คือมีคนหลายร้อยล้านเป็นพันล้านนะฮะบนโลกใบนี้ที่ยังได้รับสารอาหารไม่เพียงพอดังนั้นทั้งปัญหาสิ่งแวดล้อมในอนาคตปัญหาความยากไร้และขาดแคลนอาหารในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ทาง ยู เอ็น ก็ อยากจะย้ำเตือนทุกภาคส่วนว่าเราควรจะเริ่มพิจารณากันอย่างจริงจัง ก่อนจะว่าผลิตหรือว่าจะบริโภคอะไรหนึ่งในทางออกที่หลายคนคาดการไว้ก็คือว่าแมลงเนี่ย จะ ถูกมาเป็นแหล่งโปรตีน นะครับ แหล่งใหม่สำคัญแหล่งหลักอันหนึ่งของมนุษย์นะฮะ จริงๆต้องบอกว่าแมลงเนี่ยมีโปรตีนเยอะมากนะครับเทียบต่อน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยมีโปรตีน หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าหมูเนื้อไก่อะไรพวกนี้หลายเท่าตัว แล้วก็ยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นเก้าชนิดมีแคลเซียมมีธาตุเหล็ก อันนั้นคือฝั่งของโภชนาการ ในขณะเดียวกันเนี่ย การเลี้ยงแมลงหรือว่าการทำฟาร์มแมลงเนี่ยนะครับก็ทำร้ายสิ่งแวดล้อมน้อยกว่าการทำปศุสัตว์อย่างมาก เราพอจะทราบกันอยู่แล้วว่าสัตว์เศรษฐกิจนะครับอย่างวัวหมูไก่เนี่ยโดยเฉพาะวัวนะฮะ มีการปล่อยแก๊สเรือนกระจกเยอะมากๆวัวตัวหนึ่งนี่อาจจะปล่อยแก๊สเรือนกระจกมากกว่ารถยนต์ซะอีก การผลิตเนื้อวัว ที่มีโปรตีนหนึ่งกิโลกรัมนั้นเนี่ยปล่อยแก๊สเรือนกระจกถึง สองพันแปดร้อยห้าสิบ กรัมนะครับแต่ว่าขั้นตอนการเลี้ยงแมลงเพื่อให้ได้ โปรตีนเท่ากันเนี่ยมีการปล่อยแก๊สเรือนกระจกน้อยกว่าเป็นพันเท่า นอกจากนี้เนี่ยการเลี้ยงปศุสัตว์ยังใช้พื้นที่เยอะด้วย การที่ใช้พื้นที่เยอะเนี่ยมันมีปัญหาเพราะว่าพื้นที่จำนวนมากเนี่ยเป็นการรุกล้ำเข้าไปในป่า นะครับใช้พื้นที่เยอะยังไงนะฮะในการผลิตโปรตีนหนึ่งกิโลกรัมของการเลี้ยงปศุสัตว์เนี่ยนะครับเฉลี่ยพื้นที่ถึงสองร้อยตารางเมตร ในขณะที่แมลงเนี่ยใช้พื้นที่เพียงสิบห้าตารางเมตรเท่านั้นเพราะเราสามารถทำฟาร์มในแนวตั้งได้อันนี้คือ ข้อแตกต่างอันใหญ่มากๆอันหนึ่งนะครับ นอกจากประหยัดพื้นที่แล้วเนี่ยอาหารและน้ำที่ใช้ในการเลี้ยงแมลงเนี่ยก็สิ้นเปลืองน้อยกว่ามากในเรื่องของรสชาติหากคุณลองเปิดใจแล้วก็ต้องขีดเส้นใต้ตรงนี้ว่าต้องเปิดใจกันก่อนนะฮะจะพบว่าแมลงเนี่ยอร่อยไม่แพ้เนื้ออื่นๆเลยนะครับ เจ้าของฟาร์ม Horizon Insect ในลอนดอนกล่าวว่าหลายคนบอกว่าแมลงรสชาติเหมือนปลาแต่ว่าไม่ทำร้ายทะเลเท่าฟาร์มปลา นะครับ เอ่อทาริซาคอนสแตนโซเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์ม Horizon Insect เนี่ยเธอเปิดฟาร์มตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้วก็เลี้ยงแมลงขายทั้งแบบเป็นๆแล้วก็แปรรูปแล้วนะครับ ลูกค้าของเธอมีหลากหลายตั้งแต่ คนทั่วๆไปนะฮะแล้วก็แม้แต่คนที่เอาไปทำอาหารบน เรือให้พวกเศรษฐีทำอะไรก็มีนะฮะให้พวกเศรษฐีกินเนี่ยแล้วก็ไปโรงแรมหรูอย่าง The Ritz ก็มีเมนูที่เป็นแมลงจากฟาร์มของเธอเช่นกันนะครับ ทีนี้อนาคตของตลาดแมลงเป็นยังไงบ้างในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย โควิดเองก็ได้สร้างความท้าทายอย่างมากให้แก่อุตสาหกรรมอาหารทั้งในแง่ของความสะอาดการผลิตการขาดแคลนแรงงานการขนส่งนะครับ เราจึงเห็นความต้องการในโปรตีนทดแทนเพิ่มมากกว่าในอดีตไม่ว่าจะเป็น plant based ที่กล่าวไปแล้วหรือว่าโปรตีนจากแมลงนะครับ บริษัทต่างๆในตลาดแมลงกินได้เนี่ยจึงมีความพยายามในการเพิ่มผลผลิตให้มากขึ้น ส่งผลให้ในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการ raise fund ของบริษัทที่อยู่ในธุรกิจนี้เยอะมากนะครับแล้วก็มีการสนับสนุนเงินทุนจากองค์กรใหญ่ๆเยอะมาก ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือว่า นอกจากแมลงจะเป็นอาหารคนแล้วเนี่ยยังเป็นอาหารสัตว์ได้ด้วยนะครับปัจจุบันคนให้ความสนใจอาหารสัตว์จากแมลงกันมากขึ้นเพราะอาหารสัตว์แบบดั้งเดิมอย่างเมล็ดธัญพืชเนี่ยต้องอาศัยพื้นที่จำนวนมากในการผลิตนะครับ แล้วก็อาหารไก่จากถั่วเหลืองอะไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะพวกนี้เนี่ย มันทำลายสิ่งแวดล้อมค่อนข้างเยอะนะครับมันมีรายงานว่าการผลิตอาหารไก่ที่ทำจากถั่วเหลืองเนี่ย ส่งผลให้เกิดการตัดไม้ทำลายป่าเป็นอันดับสองรองจากการเลี้ยงวัวเลยทีเดียวนะครับ ข้อดีอีกอย่างของอาหารสัตว์จากแมลงก็คือทำให้สุขภาพสัตว์ดีขึ้น เพราะว่ามีความคล้ายคลึงกับแหล่งอาหารตามธรรมชาติของสัตว์เหล่านี้มากกว่าธัญพืชจะเห็นได้ว่าแม้ตอนนี้เนี่ยตลาด ของแมลงที่บริโภคโดยคนอาจจะยังเล็กอยู่ แต่ ตลาดของอาหารสัตว์เนี่ยเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็มีการเติบโตที่น่าสนใจทั้งสองตลาดนะครับมนุษย์เราเนี่ย มีความต้องการเรื่องของอาหารมากขึ้นมีความต้องการเรื่องของแหล่งโปรตีนมากขึ้นดังนั้น ธุรกิจแมลงจึงน่าสนใจเพราะมันตอบโจทย์ทั้งเรื่องของกระบวนการการผลิตแล้วก็เรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ถ้าใคร มี คอมเมนต์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยสามารถคุยกันได้เลยนะฮะใน part comment section ผมน่าจะปิดท้ายอย่างนี้ว่า เอ่อ เรากำลังจะเผชิญปัญหาที่ใหญ่มากในอนาคตอันใกล้นี้เป็นปัญหาที่มีอยู่แล้วนะวันนี้แต่มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆคือเรื่องสิ่งแวดล้อมกับเรื่องของ แหล่งอาหารไม่เพียงพอนะครับวิธีการคิดเรื่องของกระบวนการอาหารเพราะต้องกินทุกวันเนี่ย มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็สำคัญต่อความยั่งยืนของโลกมนุษย์อย่างมากเลยนะครับดังนั้น ธุรกิจแมลงเนี่ยจึงเป็นธุรกิจที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากแน่นอนในช่วงแรกๆมันอาจจะยังดู เล็กอยู่ นะครับแต่ตลาดพวกนี้เนี่ยเวลามันเติบโตเนี่ยมันเร็วมากนะฮะเราดูตลาดออร์แกนิกก็ได้นะครับสมัยก่อนก็เป็นตลาดเล็กๆทุกวันนี้ ถ้าเกิดว่าได้ไปเดิน ซูเปอร์มาร์เก็ตในต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าไอ้ section ออร์แกนิกที่เป็น section ที่ใหญ่มาก แล้วก็คนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ที่สำคัญนั้นคือสามารถขายได้ราคาแพงด้วยนะครับ ตลาดแมลงก็อาจจะมีลักษณะของการเติบโตคล้ายๆกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับ แล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึกล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง